สวัสดีค่ะ มีคำถามสอบถามรินกันเข้ามานะคะ ว่าน้ำแดงน้ำหวานโรคไตดื่มได้หรือไม่ วันนี้รินมีคำตอบมาฝากกันค่ะ ผู้ป่วยโรคไตบางท่านก็อยากจะดื่มน้ำหวาน เช่นน้ำแดงน้ำเขียวที่เป็นขวดๆนะคะนำมาชงดื่มเองแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ผู้ป่วยโรคไตสามารถดื่มได้ค่ะ แต่ปริมาณในการใส่น้ำแดงน้ำเขียวหรือน้ำหวานเนี่ยสามารถใส่ได้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ เพราะในน้ำหวานจะมีน้ำตาลที่สูงค่ะ ผู้ป่วยโรคไตบางท่านก็จะมีเบาหวานร่วมด้วย ซึ่งก็ต้องมีการดูแลค่าน้ำตาล ถ้าเราดื่มบ่อยหรือดื่มในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจทำให้ค่าน้ำตาลของท่านสูงขึ้นได้ค่ะ สามารถใส่น้ำโซดาได้เล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความซ่านะคะ เมื่อดื่มน้ำหวานแล้วสำหรับบางท่านที่ต้องมีการควบคุมการดื่มน้ำอย่าลืมนำไปหักลบกับปริมาณน้ำที่ดื่มหรือน้ำแกงที่ทานต่อวันด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถทำเป็นขนมหวานของว่างได้ด้วยนะคะ โดยนำน้ำแดงไปผสมกับผงวุ้นตั้งไฟเคี่ยวให้ผงวุ้นละลายค่ะนำมาเทใส่พิมพ์แช่ตู้เย็นให้วุ้นแข็งตัวเท่านี้เราก็จะได้วุ้นน้ำแดงมาทานเป็นของว่างแล้วค่ะ ในหนึ่งมื้อสามารถทานได้ สี่ถึงห้า ชิ้นพอดีคำค่ะ แต่น้ำหวานหรือเครื่องดื่มอื่นๆนะคะ ที่ให้รสหวานไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ชาโกโก้ ชาเย็น ชาเขียว ชาไข่มุก สำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่แนะนำให้ดื่มนะคะ เพราะว่าจะมีค่าฟอสฟอรัสและน้ำตาลที่สูงมากๆค่ะ สามเทคนิคที่รินอยากจะฝากทุกท่านนะคะ ทานไม่เยอะไป ทานไม่บ่อยไป ทานไม่มากไป ค่าไตดีขึ้นได้นะคะ สำหรับวันนี้รินขอฝากความรู้ดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆ ได้เลยค่ะ